เครื่องปั่นไฟทำไมถึงเสียบ่อย สาเหตุที่เสียบ่อยส่วนมากจะมาจากการไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง อาการไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะส่งผลเสียอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ
จากที่กล่าวไปเรื่องน้ำมันเครื่อง ถ้าน้ำมันเครื่องดีก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าน้ำมันเครื่องขาด น้ำมันเครื่องเอ่อคุณภาพต่ำนะครับ จะมีอาการที่ส่งผลถึงตัวกลไกภายในนะครับ เช่น ข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงตัวนี้จะไหม้นะครับ ชาร์ปก้านจะเป็นรอยแล้วน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงไม่ทันหรือน้ำมันเครื่องเก่านะครับ มันจะสีกันจนเกิดรอยไหม้ชาร์ปตัวนี้ไปติดที่นี่นะครับ พอติดแล้วกลไกของเครื่องจะทำงานผิดปกติ ลูกติดก้านตายนะครับ จะเกิดปัญหาคือเครื่องจะใช้งานไม่ได้เลย คือพังหรือชำรุดอย่างรุนแรง จุดที่สองก็คือลูกปืนข้างข้อ ถ้าน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องขาด มันจะทำให้แกนลูกปืนตัวนี้ร้อนนะครับ พอร้อนมันจะทำให้ลูกปืนด้านในแตก ก็ทำให้เครื่องชำรุดสาหัสได้เหมือนกันนะครับ ส่วนไส้กรองอากาศนะครับ คือตัวนี้นะครับ หมั่นดูบ่อยๆนะครับ เช่นอาทิตย์ละครั้งหรือสิบห้าวันครั้งนะครับถอดตัวนี้มานะครับ ถอดฝามา เปิดผ้าฟองน้ำดูนะครับ ว่าข้างในยังเหลืองอยู่ไหม ยังเป็นสีเหลืองอยู่ไหม ถ้ายังสีเหลืองอยู่ก็ยังใช้งานได้นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายเลย ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองอากาศด้วย สีก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ออกดำๆจนด้านในนี่เป็นสีดำหมดเลยนะครับ สีดำหมดเลยนะครับ แล้วมันจะทำให้แกนตัวนี้หลุด พอแกนตัวนี้หลุด มันจะมุดเข้าเครื่อง พอมุดเข้าเครื่องมันทำให้เครื่องเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงเลยนะครับ
แค่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงตามระยะการถ่ายของน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องจะสมบูรณ์และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ